คือจั่งเกวียนบ่มีไม้ค้ำ
เฮ้ย ไฟแช็กอยู่ไหนวะเพื่อน ไฟแช็กอยู่ไสวะ มาจักเบิดกะดู พอมีแฮงท้อง
คือจั่งนกตาย
โมงแล้วนี่ ตั้งนาฬิกาไว้ก่อน เผื่อเมียโทรมา มา มา เอา พร้อมแล้ว
บ่ได้สมกัน
เบิดก่อน
เฮ้ย มึงมั่นใจเด้อ มึงมั่นใจบ่
บ่ต้องห่วง
โอ้ย
ใส่แม่ง
ให้มันได้เด้อ
เฮ้ย
ยำกัน แซ่บ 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 ขนมเนี่ย โอ้ย เป็นไงล่ะบัดนี้ สุดยอดเลย
นกเจ่า
เห็นไว้เด้อ กลับบ้านแน่
ไปสู เจอหยัง
โอ้ย เจอคือเป็นสิฟ้าปี้น
เออ มีหยังเหรอ
กระโถนมากัน
กระโถนบ่ เดี๋ยวกูกระโถนเลย โอ้ย หัวกู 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 โอ้ย มันตายหัวกู มือสาไปย้อมผมมาใหม่ อ้าว หัว โอ้ย ตาย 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 ผมกูสีขาว อุตส่าห์ไปย้อมมาใหม่นี่ พุ่นน่ะ
โอ้ย ตาย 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 ฟ้าปี้น ฟ้าปี้น นกเจ่าพากูฟ้าปี้นแล้ว โอ้ย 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 ลิ้นจุ่มปากแล้วกู ตาย ตาย ตาย
ว่านกเจ่าบินเจยเจิดหนี หามึงนี่ฮากฮาดหัวหมู บักขี้ข้าบักงอปลามาใหม่ มึงบ่ควรคู่กับกัณหาชาลี ลาก่อนละ โอ้ย Cool Zaa จักพากันเฮ็ดอีหยังดุ โอ้ย เนาะ ไปแล้ว